สวัสดีครับ ตอนนี้เวลาตีห้านะครับ เราอยู่ที่ ปั๊มบางจาก มุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอ โชคชัยนะครับ ตอนแรกก็แวะมาของน้ำเนาะ บัดนี้ย่างมากินกับเขาวชนจมูก นี่ครับ นี่ ชิมแล้วปรากฏว่าแซ่บ
แซ่บอีหลีเอาหรอติ
นี่ครับ ร้าน
คุณยาย
ร้าน คุณยายเนาะ อยู่ปั๊มบางจาก
ปั๊มบางจากปักธงชัย
ปักธงชัย นะครับ ก็แซ่บ ราคาจากบาทแม่
อย่างเดียวสี่สิบบาท
เป็นถุงก็ขายใช่ไหม
อย่างเดียวสี่สิบสองอย่างสี่สิบห้าพิเศษห้าสิบ
อ่า อันนี้คืออย่างปลาซิวแก้ว
แมนปลาซิวแก้ว
ซิมเมื่อกี้นี่แมันบ่
เออแมน ถุงละสามสิบบาท
นี่ขายตั้งแต่ตีสี่เลยนะครับ
เที่ยงคืนแม่มาน่ะ
โอ้เที่ยงคืนแต่ว่ากินได้วันตีสี่บ่แล้วแต่
<laughs> ประมาณนั้นล่ะ
เออมื้อนี้มีแกงพะโล้ นะครับ อันนี้อย่างนี้ไหม ผัด
หมูป่า
ผัดเผ็ดหมูป่า
พะแนงหมู
อื มนะครับ รสชาตินี่โอเคนะครับ แก้ว พะแนงหมู ผมซิมแล้วนะแซ่บ อันนี้แกงฟักใส่หยัง ฟักใส่ไก่ เช็ดมือเลยจากยางแม่
มีอะไรเฮ็ดซ้ำนั่นล่ะบาดนี้จะเฮ็ดไป
อ๋อ
ลาบหมู
โอ้ อุจจาระเหล็กนี่ใส่หยังนี่
หมูสามชั้นกับแคบหมู
อ๋อ เอาให้จากถุงเนี่ย
เอาจักบาท
เอาราคาปกติละ
เอาปกติสามสิบบาท
ครับกินผู้เดียวนะอันนี้ผมชิมไปแล้วเมื่อกี้ราดแกงไปแล้วนะครับ แก้ว อันนี้แกงหน่อไม้ส้มเนาะแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มแมน
แม่นจะกินอันนี้ล่ะจะกินอันนั้นล่ะวังหัน
อันนี้อย่างผัดเผ็ดปลาดุก
อืมปลาดุกสด
ปลาดุกสดก็คือ อีแม่มาเตรียมของ ก็คือมาจากตลาดเที่ยงคืนแมันปะ
อืมมาจากตลาดตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
ไปตลาดเที่ยงคืน
อันนี้คือราคาสามสิบบาทนะครับนี่
จ้ะ
ราคาปกติก็คือสามสิบบาท
ราคาราคาราคาธรรมดาสามสิบบาท
อืมเอาธรรมดาเลยจะบ่ต้องให้พิเศษเลยมันขึ้นหลายเลย
เออสามสิบบาทนี่ล่ะ ธรรมดาละ
อืม
ธรรมดาละนี่
แก้ว อันนี้เป็นแกงแบบทางอีสานใต้เนาะ
แม่น
อืม แบบอีสานใต้
คันว่าสารแท้ก็บ่แม่นคันสารแท้มันบ่ใส่กะทิ
อ่านี่ จริงๆอีสานใต้ก็ติดกับเขมรเนาะ
อืม
ถ้าคนอีสานใต้
<laughs>
คนอีสานใต้ก็คือจะกินแบบชาววังเด้ก็จะมีกะทินะครับ
กินแบบเจ้าเหรอ
อ่า ถ้าเป็นอีสานเหนือนี่ก็จะเป็นไม่มีกะทิ
เอายังอีกวันนี้
บ่ไหม
อันนั้นสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบบาทนะเจ็ดสิบ
จักบาท เจ็ดสิบบาท
จ้ะ
อยู่กันสองเท่านี่บ่
แม่นบางหันลูกใต้ขายอีกร้านหนึ่งมูน
บ่
เลยทางหลวงเอาไปนี่แก๊สเบิดให้เอาเข้ามาให้
ว้าสุดยอด เบิดเราเฮ็ดใหม่เรื่อยๆเห็นบ่
บ่บ่ได้คือจบ
อ๋อ เราปกติมันเบิดจากโมงป่ะนี่
สี่โมงเช้า
อ๋อ โอ้ ไม่เกินสี่โมงเช้านะครับ แต่ว่าได้กินเลยนี่คือตีห้าได้กินแท้
ได้กินเลยล่ะคือสี่สอง
ตีสอง
แม่น
อ๋อ ตีสองได้กินเลย
สอง
แน่นอน ที่จอดรถสะดวกห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะครับ เออ ปั๊มบางจากสังเกตง่ายๆเด้อ จากแยกปากมะไก่บ่เหรอ
แจ็คโลคุณจากแยกไปมาบ่ไกลดอก
แต่ว่าปั๊มบางจากใหญ่อยู่นะครับ เสาใหญ่เครื่องเนื่องเลยนะ
มีปั๊มเดียวน่ะปั๊มบางจากเลยทางหลวง
อืม แซ่บครับพี่น้อง ผมซิมแล้ว ราดแกงหนึ่งอย่าง เท่าไหร่เนาะ
สี่สิบบาท
ราดแกงหนึ่งอย่างสี่สิบ สองอย่าง
สี่ห้าพิเศษห้าสิบ
สี่สิบห้าบาท พิเศษห้าสิบ แถมผักอีกพี่น้องเอ
แถมผักแถมน้ำแข็งแถมน้ำพริกกะปิ
้ยน้ำแข็ง น้ำพริกกะปิน้ำพริกกะปิเราก็ให้หลายพูด
อืม
ถ้วยบักไง สุดยอดครับ พิเศษ ห้าสิบบาทนี่ถือว่าบ่ต้องเบิ้ลเลย
แม่นห้าสิบบาทนี่คือบ่ต้องเบิด
ครบ น้ำ น้ำแข็ง ผัก น้ำพริกกะปิ นี่ฝากไว้เลยครับ สำหรับขาเดินทางรอบดึกนะครับ ผ่านมาทางนี้ ตีสองได้กินแน่นอน แต่ว่าให้ครบสุอย่างนี่ก็ประมาณตีสี่
จ้าบ่เบิดทุกอย่างก็สี่สิบ
อ่า ตีสี่นี่ครบหมดสุอย่างแม่แกก็จะทำอยู่ประมาณสักสอง สี่ หก เจ็ด แปด แปดอย่าง เราก็จะมีทอดอีกกันบ่นี่บ่ทันได้แล้วบ่เด้
แม่น ทอดหมูกระเทียมกับทอดปลาส้มกับทอด
แม่นบ่
แม่นกับแล้วอีกปลาดุกกรอบแม่บ่ให้อยู่
อัน อิหยังอุปซิวแก้วนี่ถุงละจักบาทนี่
ถุงละสาม
ถุงละสามสิบ
แม่น
ถุงบักไงเนี่ย
แม่น
ปาดเฮ้ย สามสิบบาทพี่น้อง อันเป็นภาษาว่าบ่โจสิว่าเฮ็ดเอากล้ามบ่ติ
มากับไผ
แล้วเดียว
เออก็ฮู้ละว่ายางมานี่ผู้เดียวไง
<laughs>
แล้วก็มากับ
อันนี้ลูกค้าประจำแม่นบ่ครับ
นายบอก จ้าจ้าลูกค้าประจำลูก
สุดยอด มากิน
ว่าเขายังเปลี่ยนแปลงของต้น
แล้วไหนเปลี่ยนแปลงแกงน้องไม่สมใส่ไก่นั่น
หืม ว่า
นี่
ที่แรกว่าจะใช้ ใบย้อว่าจะปลาดุกใส่ใบย้อเลยบ่ได้
อ้าวคือว่าแกง
อืม
เอามืออื่นก่อนว่ะ
ว่ามือนี่บ่ได้กินแล้วว่ะ
เป็นอย่างบ่มา
บ่มา
ที่ไปหุ่นบ่
ฮะ
ที่ไปเป็นหุ่นบ่
งาน ให้บ่รู้ว่าใบย่ออยากกินอยู่
เออกระวังเละอยู่น่ะนะ
มือมือมือเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ วันวันศุกร์เด้อ
จ้า
เฮ็ดวันศุกร์เฮ็ดวันศุกร์
จ้า
จ่ายกูแล้ว
จ้าเอาก็จ้าตัวที่ว่างไหนอีก
อืม
จ่ายเฮ็ดหรือบ่เฮ็ด
จ้าครับเออ <laughs> มา
จ้าเฮ็ดหรือบ่เฮ็ด
เฮ็ดเป็นยังวะ
เออ จ้าติ
เออจ้า เอาหมู สรพงษ์ชาตรีไปไหน
ไปหาเงี้ยหน่อยอยู่สระบุรี
นะครับ ฝากนะครับนี่สองตายายนะครับ ราคาย่อมเยาคุณภาพ เกินราคาบ่แม่นคุ้มเด้เกินคุ้ม นะครับ คันพี่น้องเบิ่งไลฟ์สดก็สิเห็นอยู่ดอก นะครับ ผมก็ แซ่บก็เลยบอกว่าแซ่บไหม แซ่บเราถูกไหม ถูกแล้วแบบคุ้มค่านะไหม นะครับผมก็เลยอยากแบ่งปันเนาะสำหรับผู้เดินทางนะครับถนนสายสองสี่ ตีสอง ถึงตีสี่นี่ได้กินแท้คันตีสี่นี่ครบ นะครับ ครบ โอเค สำหรับคลิป <coughs> ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับผมขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจกันนะครับสวัสดีครับ